โอ้
เออ
ย พ่อ นี่ ร้านอาหารเหรอเนี่ยทำไมมันหกอะไรเยอะมากเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ว้า
<gasps> ว้าเขาใช้เนื้อคนทำเหรอเนี่ย
โอ้
อย่างนี้ต้องหนี
เออ
ปินปินปิน
เออปั๊บปุ๊บปุ๊บอืม
อุ้ย
โอ
เฮ้ย้พ่อดูโครงกระดูกสิ
โอ
ถ้าลงไป้เราต้องเป็นอันนั้นแน่เลยพ่อเราต้องถูกบดแน่เลยอ่ะ
โอ้ เออ
อ้า
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า เออ
เอาเพื่อตกลงไปแล้วอ่ะ
เออ อึบอึบ
เอ๊ะ
อึบ อึบเออ
กำดักหมี
เออเด็กเด็กเอ้ยช้าง
ฮะ กำดักช้างเหรอ แล้วพ่อ
เออ
เราต้องเดินตามฉันเห็นคุณ
เออ
เราต้องเดินตามพิซซ่า
เออ
ว้าย ว้าข้างหลัง
อ่า อ่าอึบอืม
เราจะขี้โกงหรือเราจะทางไปปกติ ไม่
เอ๊บจึ๊บปุ๊บปุ๊บอืม
ไม่ขี้โกงใช่ไหม จะขี้โกงหรือว่าจะจะไปแบบปกติ
เออ
ไปแบบปกติใช่ไหม
เออ
แต่นิวจะบอกความลับให้ทุกคน
อืม
พอถึงตรงนี้ปุ๊บให้ทุกคนมาตรงนี้
อืม
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
เออ
ผ่านแล้ว
เออเออ
ผ่านแล้ว ไม่ต้องเลยมาก
อืม เออ
พ่อนี่มันห้องน้ำผู้ชายนี่
เออ
นอนแล้วเว้ย
นอนแล้ว
ว้าว ไปดูนั่งเลย
ดูดูเดี๋ยวรับ
<laughs> เข้ากันแล้ว
อืม กันแล้ว อันนี้ว่ามาไปที่บ้าน เออ
นิวเขา
นะ
มาดูนี่
ทำการบ้าน
เออ
อันนี้ทำการบ้านเรื่องอะไร
อืม
ทำการบ้านใน iPad
เออ
ว้า
ทำได้หรือเปล่า
อืม
แต่ว่า
เรียบร้อย
ไม่พ่อตอบ
อืม
ชึบ ชึบ
เอออ่ะตอบลูก
ชึบ
อืม
ชึบ ชึบ
เอออ่ะแค่นี้ลูก
ชึบ
อืม
เอื้อ
เออ
อ่า
ตายเลย
ตายตาย
อึ๊บ
เออขึ้นเหยียบแมงมุม
อ้า
เออ
อ้ามันยาก ห้ามโดน
เออ
ห้ามโดนใยแมงมุมชึบ ชึบ ชับ ชบชิบชุบเชฟ อ้า ตกอุ้ยมาอยู่ที่ไหนเนี่ยพ่อ
อืม
มาอยู่ที่ไหนเนี่ยว้ายเพื่อนโดนแล้ว เอื้อ
เอออ่า
เอา ตาย
ตายเลย
เอื้อ
เออก็ตายที่
ใครโดนน่ะใครโดนปุ่มมาล่ะ อ้า
เออ
เพื่อนมันโดนมันแกล้งอ่ะ
ก็ไปเถอะคนดิ
เพื่อนไปก่อนเลย เอา
อืม
เอายังไม่ทันโดนเลย
เออ
เอา
เออ
ยังไม่ทันมีใครดูเลย
เออ ก็เพิ่นไปก่อนเลย
น่ะเพื่อนน่ะชัดชัดชัดเจน
เออ
อ้า
เออ
ยังไม่ทันได้กระโดดเลย
เออ
ไปก่อนเลยเพื่อน เรียบร้อย
อืม
ไป แล้วมีแต่เบคอน
อืม
เพื่อนเราไปดิขอไปมั่ง เอา ไม่ยังไม่มีใครเหยียบเลย ไว้สม
นั่น ตาย
ไปเป็นฉบับคู่
ตายเออ
อ้าวกูจะผ่านแล้วอ่ะเพื่อนนะ
อื ม ไปก็ไปไปทีละคนเลยเออ
อ่าฮะ ไปทีละคนสิ
เออบอกกันไปก่อน
ไปทีละคน ไอ้แน่
อืม
ไม่อ่านแชทเลย
อืม
เย้โอ้
เออก็มาได้แล้วดิ
ทำไมอะเพื่อนแกล้งอะ
เออ
เพื่อนไปก่อน
นั่น
ไปทีละคน อ้า
เออ
เพื่อนแกล้งนิวอ่ะ
เพื่อนรับแกล้ง
โอเคเพื่อนไปแล้ว ต่อไปตานิว
เออ
เย้ เพื่อนไปถึงแล้วไงนิวเลยผ่าน
เออ
โอ้ พ่อ พ่อดูสิ โอ
เออเฮ้ย้ เฮ้ย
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 อึ๊บ
เฮ้ย
อึ๊บ ชึบ
เฮ้ยเออเฮ้ย
เอออึ๊บ อ่ะ
ฮึบ
อึ๊บ
ฮึบ ฮึบ
ชึบ ชับ ฮึบ
ฮึบ
ฮับ เย้ผ่านแล้ว
เออ
โอ้โห บรรยากาศฝุ่น พี เอ็มสองจุดห้า
เออ เออเฮ้ยเออ
ขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
ตรงนี้ต้องตามพิซซ่าไปอีกรอบ เย้ผ่าน
อืม
ชิบ ชับ ชิบ ชับ ชิบ อึ๊บ เย
เออ้
อึ๊บ ชิบ ชิบชิบ อ่ะชิบ เอาเอ้ยติดติดติด
อืม
ว้าย
เนาะ
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
เออเออเฮ้ยเออ
เขาบอกว่าอะไรหาไม้กวาด
อืม
หาบัญแจเปล่าเนี่ยหาบัญแจเปล่า เอาเก็บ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 
อืม
ปึ๊บมันต้องหาบัญแจ
อืม
หมายความไม่ได้หาไม้กวาดอืดดัน ขึ้นขึ้น โอ
อื้ม
ไปกันไปกัน ไปกันไปกัน
อ่า
โอ้โห
เออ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 
หุ่น เออ
อืม
ตายอ่ะ เฮ้ย
เออขึ้นไปเลยเออ
อ้า ตาย
อืม
เออ
จึ๊บเออไปเลยไปเลยเออ
เอ ยผ่าน อึบ อึบ อึบ
ปึ๊บอืม
อึบ อ่ะ เออ
เออ
เออ อ่ะตาย
อืม
เป็นนอนหมดเลยอ่ะ
ไปทางไหนนะ
อ่ะอ่ะ
อืมอืม
ห้ามกระโดดใช่ไหม
อืม
รู้วิ่งรู้วิ่งรู้วิ่ง
อืม อืม เดินไปไปเลย
ก็เนี่ยมันไปไม่ได้
เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
เออ
อืม
อืม
อืม ตาย จึ๊บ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  ปึ๊บเออ
ไม่ใช่รูนี้เดี๋ยวเข้ารูผิดแล้ว อ้า
เออ
จะผ่านแล้วอ่ะ ตาย อืม
เอาไป
อ้าวตายอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
ชิบชิบ อ๋อ
เออ ได้อย่างแล้ว
ได้จะได้แล้ว เย้ผ่านแล้ว
เออ
เขาบอกให้กระโดดอ่ะ อ้าว เฮ้ยพ่อ
เออ
ดึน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 
เออ
ฮะพ่อข้างล่าง
เออ
อึ๊บได้แล้ว
เออ อึบ
อึบ
อืม
ชึบ ชึบ
อึบอืมอึบอืมอึบอืม
ฮึบ อึบ เย้
เออ
อ้า
อืม
นอนเคียงกับน้องนิว
ฮะ
นี่พอมานอนเคียงกับน้องนิว
ไม่จะขึ้นไปนอนนี่
หลัง
เออเอา
มีไหม
อ่ะ พ่ออ๋อ อึบ
อึบเออ
ปะขึ้นทางผิดน่ะ
ขึ้นทางผิด
ต้องขึ้นฝั่งนี้
อึบเอาเออ เออ
เย่ โว้ พ่อดูสิ
เออ จับอืม
จิบ ฮึบ ไปกันต่อฮึบ
อืม
ฮึบอ้าตกเลยอันเล็กเกินอ่ะ
เออ
ชิบชิบ ชิบชิบเย้
อืม
เฮ้ย ออกมาได้แล้ว
เออ
โอ้ยเสียใจด้วยนะคนที่ติดอยู่ในนั้นอยู่อะฮะ เพราะเราต้องวิ่งกลับบ้าน
อืม
มันตามมาอีกแล้ว
ตามมา
ช่วยด้วยอ้าช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
อืม
เย้
เอ้ย
ถึงเส้นชัยแล้
ถึงแล้ว
ว เออเล่นแบบคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้
เย
้ อืมไม่มีใครเล่นด้วยเลยยังไม่มีใครผ่านเลยอ่ะ นี่พ่อเล่นอันนี้ดีกว่า
เออ
วิ
เออ
กระเด็นออกเลย
เย้
ว้า
อ่า อ่าแค่นี้ก็แสดงว่า
อ้าว ดูกระเด็นออกจากโลก
เล่น ได้คนเดียวแล้วครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอปิดคลิปด้วยท่านี้กันเลยกัน
เออ
เดี๋ยวนะ
อืมอืม
อย่าลืมกดไลค์ กด
แชร์
แช ร์ กด subscribe
ให้กับ
กับช่องนินิวแฟมิลี่
ช่องนินิวแฟมิลี่
ด้วยนะ
ครับ
กดติดตามให้ถึงหนึ่งล้าน เพื่อจะได้โล่เงิน
เฮ้ย
บ๊ายบา
บาย
ย